ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่อง ฝันเห็นงานดนตรีที่บ้านของเรา หรือฝันเห็นงานจัดงานดนตรี งานหมอลำ หรืองานที่มีคนขึ้นไปร้องเพลง แล้วก็มีคนเข้ามารวมตัวกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะเคยฝัน หรืออาจจะฝันแบบนี้บ่อยๆใครที่ฝันแบบนี้บอกได้เลยนะคะว่าเตรียมรับโชค เตรียมรับสิ่งที่ดีๆที่จะเข้ามา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีเรื่องที่จะต้องระวังด้วยนะคะ พูดถึงเรื่องความรักกันก่อน ความรักคนโสดหรือคนที่มีแฟนก็ตามแต่ให้ระวังไว้ด้วยว่าตัวคุณเองจะกลายเป็นมือที่สามของคนอื่น แล้วก็ถ้าเกิดมีแฟนอยู่แล้ว ก็ให้ระวังเรื่องบุคคลอื่นจะเข้ามาแทรกแซงความรักของคุณด้วย คนโสดเนี่ยให้ระวังไว้อย่างหนึ่งนะคะว่าอาจจะไปแอบหลงรักคนที่มีเจ้าของอยู่ก็เป็นได้นะคะ พูดถึงเรื่องการงานกันบ้าง การงานช่วงนี้คุณจะมีงานให้ทำเพิ่มขึ้น งานที่ทำนี้เรียกว่างานพิเศษ ต่างจากงานเดิมๆนะคะ โอกาสมีก็รีบคว้า ใครที่แบบกำลังว่างงานอยู่ช่วงนี้โอกาสที่คุณจะได้งานสมดังใจปรารถนาก็มี ใครที่ทำอาชีพค้าขาย อย่างที่บอกฝันแบบนี้เรียกว่าฝันดี น้ำขึ้นให้รีบตัก อยากจะลงทุนทำอะไรก็สามารถทำได้ อยากจะขยายกิจการอะไรก็ทำได้ ใครชักชวนหรือร่วมลงทุนที่เข้ามาช่วงนี้นะคะ ย้ำว่าช่วงนี้เท่านั้น ก็คือว่า คุณจะได้รับผลประโยชน์จากสิ่งที่คนอื่นชวนหรือแนะนำ แต่ถ้าเกิดผ่านพ้นช่วงนี้ไปก็ให้ระวังให้ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ใช้สติพิจารณาเอาก็แล้วกันนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็จะหาย ใครที่กำลังเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาอยู่ สิ่งที่เป็นปม สิ่งที่เป็นอุปสรรคในชีวิตคุณ ก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือปัญหาต่างๆของคุณก็จะถูกแก้ไข แล้วก็ชีวิตของคุณช่วงนี้ทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะมีแต่คนสนับสนุน แล้วก็จะพบแต่ความสำเร็จ ใครที่ชอบเสี่ยงดวงฟังไว้เลยนะคะ โอกาสดีมาถึงแล้ว ตัวเลขนำโชคอันดับแรกเลยก็คือเลขที่บ้านหลังนั้นที่คุณฝันเห็น บ้านหลังที่มีงานแสดง แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ทราบหรือฝันเห็นแบบคนเต็มบ้านแต่ไม่รู้ว่าบ้านใคร ตัวเลขนำโชคนะคะ ได้แก่เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ แล้วก็เลขเก้านะคะ เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า เก้า เจ็ด หรือ เก้า ห้า เป็นต้น เราสามารถนำตัวเลขเหล่านี้นำมาจับคู่กัน เพื่อเป็นตัวเลขในการเสี่ยงโชคได้นะคะ ย้ำอีกทีที่เจ็บก็จะหาย ที่ป่วยก็จะหาย ที่มีเคราะห์ก็จะดีขึ้น ให้ระวังไว้อย่างหนึ่งก็คือเรื่องความรักคุณจะไม่สมหวัง แต่เรื่องอื่นๆโดยรวมแล้วถือว่าดีมากๆนะคะเอาละค่ะ ใครที่ฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดี ใครที่ฝันดีก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าไม่สบายใจก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาก็จะช่วยให้เรารู้สึกดี แล้วก็จะช่วยให้เราดีขึ้นได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ